สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนาย Fee Son กันอีกแล้วนะครับ ใครฟะท่านผู้ชมมีความคิดอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่หรือเปล่าครับ ซึ่งผมเองก็มีความคิดนั้นอยู่ในสมองเหมือนกันนะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยมันก็จะล็อกดาวน์อีกแล้วนะแล้วก็บวกกับไม่มีการเยียวยาอะไรทั้งสิ้นเลยก็ทำให้ไม่ work ที่จะเปลี่ยนรถคันใหม่ในช่วงนี้ แล้วถ้าเราจะแปลงรถคันเก่าของเราให้เป็นไฟฟ้าล่ะ มีทางไหมนะครับผมว่ามันพอแมลงสาบผมว่ามันพอจะมีทางนะแล้วก็คนไทยเองก็ทำกันเยอะด้วยนะสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับรถไฟฟ้าเลยนะที่ผมคิดออกเนี่ยก็คือ การจุแบตเตอรี่ซึ่งตัวถังของรถยนต์เนี่ยมัน ก็แบตเตอรี่มันก็จะในเทสลาเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ข้างใต้ใช่ไหม <coughs> แต่รถคันเก่าของเราเนี่ย มันไม่มีที่เก็บแบตเตอรี่ถ้าเราจะแทนแบตเตอรี่อยู่ใต้ถังน้ำมันเนี่ยมันก็ได้ไม่ถึงกี่กิโลวัตต์เองอะประมาณ 1-3 กิโลวัตต์ได้อะโดยประมาณนะถ้ายกถังน้ำมันออกแล้วเอาแบตเตอรี่จุเข้าไปเนี่ยและถ้าอัดเข้าไปในฝาท้ายได้เนี่ย มันจะทำให้สัมภาระเราใส่ได้น้อยลงนะ แต่นั่นสิเราจะเอาไปจุตรงไหนได้อีกเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเรายกออกเนี่ยมัน ก็มีพื้นที่พอที่จะให้ใส่แบตเตอรี่ได้นะ ซึ่งดูพื้นฐานของรถก่อนนะก็คือเจ้ารถคันนี้มันเป็นรถเก๋งนะซึ่งถ้าเป็นรถกระบะหรือรถตู้เนี่ยอาจจะจุได้เยอะกว่านี้นะโอเคเข้าไปในรถกัน <coughs> โอ้ชิก็อย่างที่เห็นกันว่าภายในรถน้ำมันเนี่ยมันพื้นที่มันค่อนข้างที่จะลึก แต่ เนี่ยถ้าสมมุติเราเอาแบตเตอรี่มาจุแถวนี้ได้มันก็จะดีมากเลยนะผมว่าเกียร์ธรรมดานะครับปัญหาต่อไปนะครับสำหรับคนที่จะแปลงรถ น้ำมันเป็นรถไฟฟ้านะครับก็คือเรื่องของระบบการพึ่งพาของเครื่องยนต์ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็น power ลมเบรกนะครับ vacuum แล้วก็ ระบบเกี่ยวกับแอร์นะครับนี่ด้วยพวกแอร์ หรือฮีเตอร์ในเมืองหนาวนะเดี๋ยวจะเปิดเครื่องกัน นี่แหละปัญหาที่ผมว่าก็คือระบบ vacuum นะครับทุกอย่างที่มันต้องพึ่งพาเครื่องยนต์ไดชาร์จก็ด้วยคอมแอร์ก็ด้วยนะครับ power อะไรทุกอย่างที่พึ่งเครื่องยนต์เนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะ ผมไปศึกษามานะ ไอ้พวกคอมแอร์เนี่ยมันมีรู้จักรถ Prius ใช่ไหม Prius มันเป็นคอมแอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งก็เอามาทดแทนกันได้ ต่อไปก็คือเรื่องของ vacuum หม้อลมเบรกก็ใช้ vacuum ของตู้ปลานะครับแทนได้นะครับแต่ตู้ปลาเนี่ยลมมันคงไม่พอนะผมว่าอาจจะต้องหาอย่างอื่นที่มี vacuum เยอะหน่อยนะ ต่อไปก็คือเรื่องของไดชาร์จนะครับระบบไฟ 12 โวลต์เนี่ยถึงจะเป็นรถไฟฟ้านะครับแต่ก็ต้องมีระบบไฟ 12 โวลต์ไว้อีก1ชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla ไม่ว่าจะเป็นรถ Audi e-tron Porsche Taycan อะไรก็แล้วแต่ต้องมี 12 โวลต์นะครับเพื่อจะเลี้ยงระบบปัดน้ำฝนไฟหน้าไฟเลี้ยวพวกนี้นี่แหละ ต้องมีระบบ 12 โวลต์แยกอีก และต่อไปจุดชาร์จนะครับ จุดชาร์จเนี่ยอันนี้ลืมไปได้เลยนะ ต่อไปเราจะไม่ใช้ระบบพวกนี้ละ จุดชาร์จเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะ ถ้าเราคำนึงถึงจุดชาร์จในโรงรถของเราเนี่ย โรงรถของผมมันไม่รองรับด้วยนะ เพราะว่าจุดชาร์จเนี่ยจะต้องเป็นไฟ 12 โวลต์ เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นไฟ AC นะครับ AC ประมาณ 220 โวลต์ กระแสให้ได้สัก 10 แอมป์ขึ้นเนี่ย หรือ 7 แอมป์เนี่ยก็ดีนะ 7 แอมป์อ่ะ 7 แล้วก็ตัว A นะ เข้าใจตรงกันนะ ก็คือแรงดันไฟที่ใช้ในการชาร์จนะ 7 แอมป์เนี่ยผมว่าถ้าทำได้ดีมากแต่ ไอสายไฟในบ้านของผมเนี่ย 5 แอมป์ไม่รู้สายไฟมันจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย ก็คือใช้แค่หลอดไฟนะครับ แล้วก็แค่นี้ในโรงรถของผมคือใช้แค่หลอดไฟอย่างเดียว ก็คือสายไฟค่อนข้างเส้นเล็กมาก ถ้าเกิดเราเอาแท่นชาร์จของ MG มาติดตั้งเนี่ยผมว่าสายไฟอาจจะไหม้และอาจจะ เกิดอัคคีภัยขึ้นได้นะ ก็ไม่ปลอดภัยการที่เราจะต้องมีรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องติดตั้ง ระบบชาร์จไฟแล้วก็เดินสายไฟเพิ่ม คัตเอาท์ก็ต้องแยกหรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะเบิกไฟ3เฟสมาเลยนะครับ ไฟ3เฟสเนี่ยก็ให้กระแสที่ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ก็3เฟสเท่าไหร่วะ380 หรือเปล่า มันมี3เฟส220มันมีอยู่เส้นหนึ่งที่เป็น neutral line 3เส้น neutral 1เส้นถูกแล้ว ในอเมริกาเนี่ยก็จะอาจจะเป็นอีกกระแสหนึ่งก็คือเป็นไฟ110นะ แต่พอเป็น3เฟสเราเอา ลายกับลายมาจิ้มเข้ากันเนี่ยมันจะขึ้นเป็น204นะ ก็แปลกเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เหมือนกันวะ แล้วเมืองไทยเนี่ยถ้าเราเอาลายกับลายมาจิ้มกันเนี่ยไม่ว่าจะขั้วไหนนะลาย1ลาย2ลาย3เนี่ยมันจะขึ้นเป็น300เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ ช่างมันเถอะ ต่อไปเลยนะระบบที่ผมคิดว่ารถน้ำมันไม่น่าจะแปลงไปเป็นรถไฟฟ้าได้ก็คือระบบ ไฟฟ้าหรือระบบทัชสกรีนที่มีอย่างในจอเทสลาหรือเรือนไมล์ที่ใช้แบบ ติดลบอะไรแบบนี้ติดลบ200วัตต์ติดลบอะไรแล้วก็ เวลาเราเร่งเนี่ยก็จะขึ้นเป็น150วัตต์อะไรแบบเนี้ยมันไม่มีนะครับคือเครื่องยนต์เราเป็นเข็มรอบใช่ไหมซึ่งถ้าเราจะแปลงเนี่ยผมว่ามันแปลงยากแล้วก็สัญญาณของรอบเครื่องกับไอ้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้เนี่ย ไอ้เข็มแบบนั้นอ่ะมันออกจะไปในทางเหมือนกับถ้าเทียบกับรถน้ำมันนะอาจจะไปเป็นกิโลลิตรเหมือนอย่างในรถ BM อ่ะที่เวลาเราเร่งอ่ะมันจะขึ้น 10-20 ลิตรแบบเนี้ยพอเราถอนคันเร่งมันลงมาที่ศูนย์แบบนั้นแหละผมว่ามันน่าจะไปในแนวทางนั้นซะมากกว่านะไอ้เข็มรอบเนี่ยผมว่าอาจจะใช้ไม่ได้ส่วนความเร็วกับ น้ำมันเนี่ยอาจจะยังพอมีทางที่จะอยู่รอดน้ำมันเราก็แปลงเป็นเข็มไฟฟ้าซะแล้วก็ความร้อนเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีความร้อนจากเครื่องยนต์ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องใส่หม้อน้ำนะครับ ก็อาจจะมีหล่อเย็นเล็กน้อยอย่างระบบมอเตอร์ หรือแบตเตอรี่เวลาเราขับรถไปในอากาศร้อนเนี่ยก็ต้องมี Cooler ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มี heat pump เวลาอากาศหนาวด้วย แต่เมืองไทย คงไม่ได้ใช้นะผมว่า นั่นสิมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมว่ารถน้ำมันเนี่ยน่าจะแปลงได้ยากสำหรับตรงนี้นะ มอนิเตอร์พวกระบบซอฟต์แวร์ที่อย่างในรถไฟฟ้าเขาทำกันได้เนี่ย แต่รถน้ำมันเนี่ยมันเป็นค่อนข้างอย่างคันนี้มันค่อนข้างที่จะอนาล็อกเลยแหละ มอเตอร์เนี่ยสามารถชนกับเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ถ้าเราจะเอาเกียร์ออกแล้วก็เอาเครื่องออกเนี่ย ระบบช่วงล่างเนี่ยอาจจะผิดแปลกนะ ถ้าเราเอาเกียร์ออกไปด้วยเนี่ย ก็แนะนำว่าหลายหลายคันนะที่แปลงเนี่ยเขาจะไม่ยกเกียร์ออก เพราะว่าเกียร์เนี่ยมันจะต่อกับระบบช่วงล่างด้วย แล้วก็มันก็ยังมีอัตราทดที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ เกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ยังต้องเหยียบคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์นะ แต่เราจะไม่ต้องมาเลี้ยงคลัตช์ออกตัวเหมือนกับเครื่องยนต์น้ำมันแล้วนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีแบบ รอบเดินเบาแบบ 1,000 รอบ 900 มันไม่มีนะครับ ก็คือ ไปก็ไปนะครับ หยุดก็หยุดนะครับ แค่นั้นแหละ ถ้าเราจอดอยู่กับที่เบรกจนสนิท มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน ไม่ได้ไม่มันในเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ย ถ้าเราสมมุติเราวิ่งมาด้วยเกียร์3เจอไฟแดงข้างหน้าแล้วเราเบรกตุ๊ดๆๆปุ้งดับนะครับ รถดับ ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์ไปด้วยเนี่ย เครื่องยนต์จะต้องมีการ เขาเรียกว่ารอบเครื่องเดินเบาอยู่ตลอดเวลา ไอ้900 รอบหรือ1,000รอบเนี่ย ถ้าเทียบเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันไปเปิดเป็นหมื่นวัตต์เลยนะ เปลืองมากผมว่าแอร์เนี่ยในบ้านเราใช้ประมาณ 1,000 วัตต์ได้อะสูงสุดก็ 5 แอมป์นะประมาณนะ 1,000 วัตต์เยอะนะผมว่าสำหรับแอร์เนี่ย แต่ก็เอาตีค่าสูงสุดไปเลยนะ 1,000 วัตต์นี่ผมว่าเยอะแล้วแต่เครื่องยนต์เบนซินสตาร์ทไว้ 900 รอบเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับ ลองเทียบดูนะครับแอร์เราใช้แค่ 1,000 นะครับ อีก 9,000 กว่าวัตต์เนี่ยทิ้งไปกับท่อไอเสียหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไอ้ตรงนั้นอ่ะแล้วก็เป็นมลพิษด้วย นั่นแหละที่ทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยเริ่มที่จะบูมขึ้นมานะครับ ต่อไปก็คือการ regen นะครับ เวลาเราขับรถลงเขาเนี่ย การ regen ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากในรถไฟฟ้า แต่ถึงผมจะไม่เคยขับก็เหอะนะ แต่การ regen เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าสมมุติเราลงเขาได้ไฟกลับมาประมาณ 3% ข้างหน้าเป็นเขาอีก เราเอาไอ้ 3%นั่นนะขับขึ้นเขาไปแบบ ฟรีๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์เนี่ยบึน change เกียร์บึน เปลืองเบรก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งเปลืองนะครับ เปลืองเบรกถึงน้ำมันจะไม่ฉีดในช่วง engine brake นะ ช่วง engine brake รถรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ฉีดน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะ แต่ก็ยังเปลืองเบรกอยู่ดี เพราะว่าเครื่องยนต์มันหมุน แล้วก็เราก็ต้องใช้เบรกเหยียบแต่เครื่องยนต์ไม่ใช่แต่มอเตอร์ไฟฟ้ามันเป็นการ regen ก็จะช่วยในการลดภาระของเบรกลงนะครับ และจะได้ไฟฟ้าถ้าเทียบกับรถน้ำมันก็คือเราเติมน้ำมันกลับเข้ามาในถังเนี่ยมันทำได้หรือว่าลงเขาและเติมน้ำมันกลับในถังได้เนี่ยแต่รถไฟฟ้ามันทำได้นะครับลงเขาเราได้ไฟคืนนะครับข้างหน้าเจอเขาอีก เราเอาไอ้2หรือ 3% ที่เราไหลลงเมื่อกี้ขึ้นไปอีกไหลลงไปอีก 2% ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ดีมากผมว่า ชอบเลยไอ้ตรงนี้เนี่ยสำหรับแนวทางที่จะแปลงรถไฟฟ้าเนี่ยมีเยอะมากสำหรับคนไทยในช่อง YouTube หรือไม่ก็คุณเวลันการันตีช่องเอจิคิโมจิประมาณนั้นก็มี ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ติดตามเขาเพราะเรื่องแบบนี้เหมือนกันแต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนมาเป็นแนวรถไฟฟ้าซึ่งก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมชอบมากไปกดไลค์ไปกด sub ช่องเขาด้วยล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครมีแนวทางที่จะแปลงเป็นรถไฟฟ้าในรถรุ่นเก่าคันเก่าของท่าน ถ้าใครทำแล้วก็เอามาแชร์แล้วก็เอามาเป็นประสบการณ์ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ก็ดีนะครับแต่ถ้าใครคิดสนใจหรืออยากจะลองทำคุ้มไหมราคาเท่าไหร่เนี่ยต้องไปศึกษาที่ช่องแปลงรถไฟฟ้าโดยเฉพาะหรือช่องฝรั่งก็มีนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าผมจะจอดไอ้เจ้าคันนี้ไปก่อนเพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะเติมน้ำมันแล้วน้ำมันก็ลิตรละ30 บาทแล้วก็วัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดเพราะว่ามันยี่ห้อมันห่วยมากคลิปนี้อาจจะอิงกับเรื่องปัจจุบันมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมไม่มีอะไรจะกินด้วยแหละ อยู่บ้านไปวันๆนะครับแล้วก็ค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ ทะเบียนก็ยังไม่ได้ต่อนะที่ปัดน้ำฝนค้าง มันค้างมาแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย